เอาละสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ Sexy Game เช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาได้ทุน 2,000 นะครับจะมาเล่นดูนะตอนนี้ผมเล็งห้อง C07 ไว้นะครับ ก็เป็นห้อง 2 ตัดนะมี 3 แหลมตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเข้าไปจะเป็นยังไงอ่ะเข้ามาดูโอ้โห มีไหลนะไม่ใช่ 2 ตัดเลยครับ มา สำหรับทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ผมก็ขอเพียงคนละ1ไลค์1 Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ มา ลูกนี้ก็ต้องหยุดดูไปก่อนนะครับดูเขามันก่อนนะ เพราะว่าเส้นนี้ตารางฮ่องกงก็มีเขียวด้วยนะครับ แต่ถ้าผมเชียร์น้ำเงินขึ้นตัวคู่นะผมจะลองตัดดูอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดมา โอ้โหแล้วเป็นแดงนะครับอย่างนี้เราต้อง เข้าปิงปองต่อนะฮะถ้าเกิดว่ามาแนวนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องเข้าไปที่ปิงปองก่อนเลยนะสำหรับลูกแรกนะครับไม่ได้เป็นน้ำเงินขึ้นตัวคู่มาอย่างนี้ แล้วก็ ไปตามที่เราพูดเลยนะครับเข้าปิงปองไปก่อนนะโยนน้ำเงินไปก่อนลูกแรกนะครับ ลูกเปิดหัวแล้วก็ไปเบาๆก่อนละกันนะฮะ เพราะว่าเส้นนี้ก็ฮ่องกงมีเขียวด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับลูกแรกว่าเราจะเข้าถูกหรือเปล่านะ แต่ลูกหน้าผมมองไว้แล้วล่ะจะเข้าตามฮ่องกงนะครับอ่ะเปิดมา นี่ไงลูกแรกเหยียบหัวกินไปก่อนเลยครับรับเต็มกันไปฮะดอกนี้ เอาเรื่องครับ เข้าปิงปองเลยนะ ถ้าเรามองจาก ตารางฮ่องกงเราก็เข้าแดงต่อไวๆเลยนะครับลูกนี้ตามปิงปองไปก่อนเลยนะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะมีกลุ่มนำเล่นทุกวันนะทั้งวันนะครับกดไปได้ที่ลายแทงนะผมปักไว้ให้แล้วด้านล่างนะครับ มาเดี๋ยวเราดูลูกนี้กันว่าเราจะเข้าถูกหรือเปล่าวันนี้เราจะไปได้สักเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวลุ้นกัน ลูกนี้ก็ ขอสวยๆ8แล้วบล็อก9เลยครับมาดิแล้วเข้าตามฮ่องกงอย่างนี้ก็ได้นะครับสวยเลยนะ ถ้าเกิดเราจะตามฮ่องกงเส้นต่อไปเนี่ยเราก็ต้องตามปิงปองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตารางฮ่องกงเนี่ยรอน้ำเงินอยู่ด้วยนะฮะเป็นแดง2เม็ดนะถ้าเราจะเล่นลูกคู่ฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะลูกนี้ เข้าเลยนะครับน้ำเงิน500ไป เรื่อยๆเลยนะครับเข้าไปเบาๆไปเรื่อยๆยังไม่โดนไม่ต้องอัพนะครับ มา แล้วเปิดมาจังหวะนี้เปิด แล้ว3แต้มได้อยู่7แต้ม แล้ว เรียบร้อยอย่างนี้7-0ไปเลยครับโอเคสกอร์คุ้นๆนะ7-0อ่ะได้กันไปลูกนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองตามตารางฮ่องกงอ่ะเส้นต่อไปนะครับผมอยากจะเบิ้ลน้ำเงินนะ เพราะว่าตารางฮ่องกงเป็นปิงปองฮ่องกงอะนะครับที่รอน้ำเงินอยู่นะ ผมไม่ขอตามปิงปองแล้วละกันนะผมขออัพด้วยนะลูกนี้ 2,000 มาเลยนะครับ ไหนๆฮ่องกงก็เข้ามาแล้ว2เส้นนะต้องให้เราแล้วล่ะ ลูกนี้ ขออัพเล่นเลยนะลูกมั่นใจนะครับ แล้วเปิดมา7แต้มอีกแล้วเหรอ6แต้มโอเคแล้วกินนะครับ ได้อยู่นะลูกนี้ บวกไป 2,000 นะมาดินะครับ เกิดเลยนะลูกนี้นะครับน้ำเงินขึ้นตัวคู่มาแล้วก็เส้นต่อไปเนี่ย ตารางฮ่องกงให้ ถ้าเกิดยกมาเนี่ยไม่สวยเลยนะครับเส้นเนี้ยผมขอตัดไปที่แดงแล้วกันนะครับอัพเล่นไปที่ 1,000 นะฮะ ยึดตารางสากลล่าสุดนะครับน้ำเงินขึ้น2ตัวแล้วตัด มาดูกันว่าเทคนิคนี้ผมจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ รอลุ้นกัน มา เปิดมา ลูกนี้ แปดแล้ว โอ้โห โดนจนได้นะครับเหยียบหัวไปนะดอกนี้ เป็นตารางฮ่องกงก็ยกมาใหม่เส้นนี้ก็เป็น ลูกสวยนะครับ ถ้ามองจากลูกนี้แล้วก็ ผมว่าถ้าดูน้ำเงินขึ้นมาตัว3เนี่ยยังไม่ตัดผมคิดว่าเราน่าจะไปต่อที่น้ำเงินนะครับ ในลูกนี้ได้ไหมแต่เส้นนี้มีเขียวนะ ก็น่ากลัวอยู่ อ่ะผมเข้าแล้วกันเอาไปที่ 1,500 พอนะครับลูกนี้ ขอทบเอา กำไรสัก500จะได้หรือเปล่า แล้วเปิดมาโหไม่มี6แต้มอีกแล้วแล้วได้ดิอย่างนี้6-4อีกแล้วครับ สกอร์ที่คุ้นเคยเลยนะเพิ่งกินมานะครับโอเคบวกกันไป 1,500 ดอกนี้ครับกู้กลับมาได้อยู่นะ แล้วมองลูกนี้นะครับตารางฮ่องกงก็ให้ผมลงไปที่แดงนะผมเข้าไปเลยแล้วกัน 1,000 นะครับเป็นปิงปองฮ่องกงนะเส้นนี้แต่ว่าเส้นนี้ไม่ใช่ปิงปองแท้นะครับก่อนหน้านี้มีเขียว เราก็ต้องรอดูไปนะว่าจะเข้าถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดมองตามสากลเนี่ยมันน่าตัดแล้วยังไงก็ต้องตัดนะครับ จะเล่นฉีกไม่ได้นะ มาเปิดลูกนี้มา ลูกนี้มาโอ้โหโดนป๊อก9เลยเราป๊อก8นะ เจ็บจี๊ดเลยลูกนี้ โอเคน้ำเงินไหลมาอย่างนี้นะครับ ลูกนี้ผมก็ คิดว่าเราต้องตามน้ำเงินแล้วนะถ้าเกิดมองตามตารางฮ่องกงอยู่นะครับ ผมขอเข้าไปที่ น้ำเงินแหละลูกนี้ใจก็อยากตัดนะครับแต่ต้องเล่นตามฮ่องกงนะผมขอเข้าไปที่ 3,000 นะครับ เอาคืนก่อนดอกนี้นะ ดูว่าเราจะเข้าถูกหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนกับเทกำไรนะลูกนี้ แล้วเปิดมา เปิดมา เปิดมา ได้อยู่ได้อยู่7แต้มอย่างนี้กินสวยไหมเรียบร้อยครับโอเค รับเต็มกันไปครับลูกนี้ น้ำเงินขึ้นตัวชนนะ แต่ถ้าเกิดมองลูกนี้นะครับผมก็อยากตัดแล้วนะถ้าเกิดว่าเราดูตาราง ฮ่องกงอะนะ ไม่รู้ว่าผมจะเข้าถูกหรือเปล่าผมขอเข้าตัดเลยแล้วกันนะที่ 1,000 ดอกนี้ นะครับ ถ้าเกิดเราตัดลูกนี้ได้ก็จะรู้สึกเท่มากเลยนะ ขอเข้าไปที่1,000แล้วกัน เพราะตารางฮ่องกงสั่งมาวันนี้เราจะตามฮ่องกงล้วนๆเลยนะไม่ได้ตามอย่างอื่นเลยนะ ฮ่องกงบวกสากลไปเลยนะฮะ มา เปิด มา ดอกนี้โอ้โหตาย สนิทครับเรียบร้อยนะ7-1นะครับ โอ้โห ยังไม่ตัดลูกนี้ ถ้าเกิดว่าเข้าไม่สวยลูกนี้ก็ ผมคิดว่าผมจะ ตามน้ำเงินดีไหม วัดตามน้ำเงินอีกสักเม็ดหนึ่งดีไหมเพราะมันทะลุมาแล้วนะ อ่ะผมเข้าเลยแล้วกัน 4,000 มา ผมขอ นอกใจฮ่องกงหน่อยวะสักลูก ดอกนี้ก็ สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ ไม่ได้เทกำไรหมดเนี่ยเปิดมา5แต้มเสมอ นี่เรียบร้อยครับเหยียบหัวอย่างนี้ไม่ต้องจั่วเลยนะครับโอเค ดวงยังได้อยู่นะครับลูกนี้ก็ อาจจะมีทบมีเหนื่อยกันบ้างนะครับขึ้นมาที่ 11,000 แล้วนะลูกนี้ก็ ผมคิดว่าผมจะตามน้ำเงินต่อเลยแล้วกันนะครับตามจนตัดเลยเพราะว่าเราจับจุดตัดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดยกตารางฮ่องกงมาตัวใหม่เนี่ย3ตัวมันจะให้ตัดนะครับแต่ว่าเราลองตัดมาหลายดอกแล้วไม่เอาละ ลูกนี้ขอตามแล้วกันนะครับ มา ดูกันว่า เข้าถูกหรือเปล่า เปิดมาดอกนี้ โอ้โหโดนป๊อก8เลยนะครับ พอเราตามมันตัด แต่ดีนะไม่ได้โดนลูกหนักนะครับลูกนี้ก็ถอยลงมาเล่นได้นะ ถือว่าไหวตัวทันนะแล้วก็ลูกต่อไปนะครับผมยึดตารางฮ่องกงต่อนะครับเป็นปิงปองฮ่องกง ผมคิดว่าลูกนี้ผมจะเข้าไปที่แดงนะครับ แต่แดงมันหลุดเยอะแล้วนะแต่ว่าผมไปเลยแล้วกันนะครับเชื่อฮ่องกงนะขอเข้าเลย 4,000 นะ ทบใส่ไปเลยนะครับ การทบในวันนี้ก็ผมจะเล่นแบบว่าทบอัพด้วยนะครับไม่ได้ทบแบบไม้เดียว มาแล้วดูกัน ดอกนี้เปิดมา แล้วเรียบร้อยเลยนะครับเป็นเรานะ ป๊อก แต่ไม่รู้ว่าป๊อกอะไรป๊อก9นะครับโอเค เห็นดอกไม่ชัดนะครับ ขึ้นมาที่ 14,000 แล้วนะมาดิลูกนี้ผมว่านะครับ ถ้าเกิดมองฮ่องกงมันจะให้เอาไปแดงอีกนะตารางฮ่องกงเปิดหัวมาสวยอย่างนี้ เราต้องเข้าตามแล้วนะครับลูกนี้ขอตามไปที่ 1,000 พอมา ตามเข้าเส้นสวยอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเปิดมา2เส้นเนี่ยสวยหมดเลยนะ มา ลูกนี้ก็ หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เปิดมาลูกนี้3แต้มมา บอดไป แล้วบอดเลยอย่างนี้โดนผม มาดิ โอเค รับแต้มกันไปนะครับลดแต้มก็ลดไปนะแต่ฝั่ง player บอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แดงขึ้นมาตัว3นะอย่างที่บอกห้องนี้ไม่ใช่2ตัดนะครับผมเลยยึดตารางฮ่องกงเป็นหลักไปก่อนนะฮะ เส้นต่อไปก็ปิงปองฮ่องกงที่รอแดงอยู่แล้วด้วยนะครับ ผมตามเลยแล้วกันนะ 1,000 มา ไปตามใจเราเลยแล้วกันนะครับว่าดอกนี้เราจะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดดอกนี้เข้าเส้นหน้าก็เป็นน้ำเงินที่เราต้องตัดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะผมขอยึดฮ่องกงแล้วกันฮ่องกงให้ถูกเยอะนะครับวันนี้ เปิดมา แล้วมา โอ้โห โดนป๊อก8นะครับลูกนี้ แต่อย่างที่บอกนะครับผมก็ยังจะตามฮ่องกงอยู่นะเพราะว่ามันเข้าสวยมาแล้ว3เส้นเลยนะ เส้นนี้ก็เป็นน้ำเงินล้วนนะครับ ที่เราจะต้องลงน้ำเงินนะผมว่าลูกนี้ผมขอ อัพเลยแล้วกันนะครับ ไปสัก 3,000 พอแล้วกันนะลูกนี้ไม่อยากอัพแรงนะ กลัวหลุดเหมือนกัน มา หวังว่าเราจะคิดถูกนะครับลูกนี้ มาครับ เปิดมาลูกนี้ไม่มีแต้มทั้งคู่แล้วเปิดมาป๊อก9เลยนี่ไง เอาจนได้เลยครับโอ้ยวันนี้ได้ลูกทบอัพทั้งนั้นเลยนะครับ เดินเงินก็พอได้นิดหน่อยนะแต่ว่าลูกอัพนี่เราได้ ซะเยอะนะครับ โอเคแล้วลูกนี้นะครับถ้ามองฮ่องกงเนี่ยให้เราตัดไปที่แดงนะครับ ผมเข้าแดงแล้วกัน 1,000 นะเช็คไปก่อน ว่าเราคิดถูกหรือเปล่านะถ้าเกิดมองมาที่สากลตอนนี้เละตุ้มเป๊ะแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะผมยึดฮ่องกงไว้ก่อนแล้วกัน มา ลูกนี้ดูว่าผมคิดถูกหรือเปล่าที่ตามฮ่องกงมาดอกนี้ แล้วเปิดมา 7แต้ม กินอย่างนี้เรียบร้อยครับ ต้องอย่างนี้ดิวะ ให้มันต้องแบบนี้ มาครับ ลูกต่อไปถ้ายกตารางฮ่องกงขึ้นมาเนี่ยเขาจะให้เราเบิ้ลแดงนะถ้ายกมา3ตัวดอกนี้นะครับ จะเป็นลูกคู่ ผมขอตามสัก1,000แล้วกันนะครับลูกนี้ เปิดหัวตารางเนี่ยจริงๆไม่น่าเล่นนะครับ แต่ผมไปละ ใจร้อนนะครับ มาดูกันว่าผมจะเข้าถูกหรือเปล่า กับลูกนี้ เปิดมา3แต้มแล้ว บอดไปบอดไปโอ้ยอย่างนี้ หวานเจี๊ยบเลยครับอย่างนี้ Banker 5แต้ม Player 0แต้มครับบอดสนิทไปเลยนะครับแล้วเราเข้าถูกนะ ถ้ามองฮ่องกงเส้นต่อไปนะครับก็เป็นปิงปองฮ่องกงเหมือนเดิมนะครับที่รอน้ำเงินอยู่ อ่ะผมเข้าเลยน้ำเงิน 2,000 ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ดอกนี้ ตามตัวสวยอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรละ ดูกันว่าเราจะ ไปได้เท่าไหร่แล้วกันนะครับ มา ลุ้นกันครับลูกนี้ ขอแล้วกันเอ้ย เอ้ย อ่ะ2แต้มครับเสมออยู่เสมออยู่โอ้โห ลดอย่างนี้ก็โดนดีครับ โหแล้วเล่นซะ 2,000 เลยนะอัพมาดอกนี้ แดงขึ้นตัว3นะครับ โอ้โห ถ้ามองฮ่องกงเส้นต่อไปก็ยังเป็น แดงอยู่นะแต่ถ้ามองมาที่สากลเนี่ยมันขึ้น3ตัวชน ลูกนี้ต้องเลือกผมขอเข้าไปที่แดงแล้วกันยัดเลย 5,000 ไป ผมขอเชื่อฮ่องกงอีกสักไม้นะลูกนี้ผมอัพเลยนะครับอัพหนักเลย ดูกันว่าผมจะเข้าตามถูกหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะ วัดใจไปกับลูกนี้ แล้วเปิดมา ป๊อก8เรียบร้อย หูย 5,000 ผมมาแล้วดอกนี้ ได้เต็มครับโอเครับเต็มกันไป แต่มองลูกต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นแดงอยู่นะ ผมว่า สักเท่าไหร่ดีเอ้ยยอดเงินผมไม่ปรับปรับละ อ่ะผมเข้า 1,000 แล้วกันนะครับตามแดงต่อนะ ขึ้นลูกนี้เราก็จับตัวตัดไม่ได้นะแต่ว่าฮ่องกงช่วยชีวิตเรามานะครับ มาดูกันว่า จะได้ไหม มา ลูกนี้เปิดมา5แต้มแล้วโอ้โห โดนบล็อก8แล้วตัดมาลูกนี้นะครับ อ่ะลูกต่อไปก็ยังเป็นมังกรฮ่องกงนะครับ เป็นมังกรฮ่องกงน้ำเงินนะฮะที่ผมต้องเข้า ในลูกนี้ก็ล่าสุดก็เป็นตัวติดอยู่ เข้าสัก 3,000 แล้วกันนะครับไป มาครับลูกนี้ จะได้คืนไหม จะได้คืนไหมลูกนี้ ลุ้นกัน เปิดมา โอ้โหเหยียบโอ้โห แล้วโดนเหยียบหัวกินไปนะครับดอกนี้เฮ้ยตารางฮ่องกงไม่สวยเงี้ย เริ่มโดนแล้วนะ เดี๋ยวลูกหน้าผมจะเข้าตามฮ่องกงอีกสักลูกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามาไม่สวยแล้วแสดงว่ามันเริ่มเอาแล้วนะ ดอกนี้ ลูกนี้ตารางฮ่องกงให้ไปแดงนะครับลูกสวยอะ ผมขอเข้าที่1,000แล้วกันนะเช็คไปนะครับ ดูก่อนว่าถ้าลูกนี้เราเสียเราไปเลยนะเราพักเลยนะครับเริ่มโดนแล้ว มา มังกรฮ่องกงก็เล่นเราเมื่อกี้เปิดมา เปิดมาโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยโดนป๊อกไส้อย่างนี้นะแล้วเหยียบหัวด้วยนะ โอเคพักเลยดีกว่านะครับมันเริ่มเอาคืนละ นะครับ โอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ